มาจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยหลัก 3R เพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียนกันเถอะค่ะ
พี่ครับพอดีผมสนใจโทรศัพท์มีโทรศัพท์รุ่นไหนแนะนำให้ผมได้บ้างครับ
อ๋อพี่มีสองรุ่นค่ะถ้าเป็นสีดำจะเป็นรุ่นที่ทนกว่านะคะแต่ว่าถ้าทันสมัยจะเป็นรุ่นสีขาวค่ะ แบตจะใช้ได้1 ชั่วโมงต่อวันแต่ถ้าเป็นรุ่นสีดำจะใช้ได้2 ชั่วโมงต่อวันค่ะน้องสนใจยี่ห้อไหนคะ
อืม อืม
เลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานกับการใช้งานเพื่ออายุการใช้งานที่คงทน เลิกวิ่งตามเทคโนโลยีเพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกรุ่นใหม่มาบ่อยมาก เมื่อซื้อใหม่ของเก่าไร้คุณค่าเป็นขยะทันที
พี่ดูสิโทรศัพท์หนูพังอีกแล้วพี่พาหนูไปซื้อใหม่หน่อยนะ
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเล่นเกมอยู่ดีมันก็พังเนี่ย
อืมพี่ว่าลองเอาไปซ่อมดูก่อนไหม ถ้าเราเอาไปซ่อมได้เราก็จะได้ลดค่าใช้จ่ายลงเยอะเลยนะ
อ๋อก็ได้นะช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยมีตังค์ขอบคุณนะพี่ที่แนะนำ
ของเก่าที่เราไม่ได้ใช้แล้ว บริจาคให้คนที่จำเป็นต้องใช้ เพื่อลดจำนวนขยะลง
ไม่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์รวมกับขยะมูลฝอยทั่วไป ควรมีการทิ้งแยกจากถังขยะมูลฝอย และก่อนนำไปทิ้งในถังขยะอันตราย ควรคัดแยกชิ้นส่วนที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่
หากเราทุกคนตระหนักถึงความอันตรายของขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้ว เราจะสามารถจัดการขยะได้ดีขึ้น คิดก่อนใช้ ดูแลระหว่างใช้ และทิ้งให้ถูกที่นะคะ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ลดได้ถ้าเราช่วยกัน